สวัสดีครับนี่นะช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่วันนี้เป็นเมกานะครับ ก็จะทำให้เข้ากับว่าเมกามาก็ครบแล้วกับเซต myturnz 4 แบบนะฮะ ก็ทำเป็นคลิปครบแล้ว แล้วก็ ตอนนึงอาทิตย์หน้าก็โดน v bt 11 นะฮะ ก็ทำต่อไปอยู่ดีกับ deck V นะทำ deck V ครบแล้วไม่ยังมีต่อนะฮะ กับ แต่นั้นไม่เป็นของอาทิตย์หน้าไม่ต้องพูดนะ วันนี้เรามาพูดของวันนี้กันก่อนนะครับ ก็จะเป็น เมกาโคโลนีคุณพ่อจัดเป็นแยกสายอย่างเดิมนะคุณพ่อไม่ได้เอาเจ้าเวนอมสติงเกอร์นี่มารวมเงินกับคุณแม่นะฮะ จริงๆมันรวมได้ไหมมันก็รวมได้แหละ แต่ว่าไม่ชอบไง ชอบแยกสายกันไปก็เป็น deck เน้นโม่กองแบบ 100% นะฮะ ก็จะไปซับกับของเก่าๆของไอ้เจ้ากันนิ่งคาริโอ ซะเยอะนั่นเองเนาะ ตัวเริ่ม เหมือนเดิมใช้เป็นใครก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ ก็ หรือทับจั่วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด1หรือสูงกว่าอยู่ Quick Shield Vanguard ยืนหลักของเราจะเป็นเจ้านี่เนาะค่อนข้างจะ ไม่ใช่ค่อนข้างบอกเลยว่ามันเก่งมาก เก่งแบบโคตรเก่งนะฮะ อสุรกายแมลงพิษเวนอมสติงเกอร์ 12,000 มี protect auto Vanguard เมื่อ ถ้ามีการ์ดเข้า damage zone คู่แข่งใน turn ของเรา ตัวมันจะบวก 10,000 จะเข้าแบบไหนก็ตามใน turn เราบวกหมื่นแค่แปะก็บวกแล้ว แล้วมันไปซับกับ skill ล่างนะฮะ เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งนำ rear guard เราหนึ่งใบเข้า soul จนจบ turn คู่แข่งจะไม่ได้พลังของ trigger แล้วเราจะเอาความสามารถกับพลังของ trigger มาใช้เองนะครับว่าสมมติว่าเราตีคู่แข่งไปแล้วเขาเจ็บ เจ็บ critical ครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เราจะได้บวกหมื่นบวก cri แทน โคตรน่ากลัวนะฮะ หลังจากนั้นสามารถ soul blast เกรด3หนึ่งใบ คู่แข่งนำ การ์ดได้เราเลือกคู่แข่ง เราเลือกการ์ดใน damage zone คู่แข่ง2ใบ heal แล้วคู่แข่งเช็ค damage 2ครั้ง บังคับทำก็ถ้า heal แล้วผมไม่เช็ค damage ครับ ไม่ได้ heal 2เช็ค2นะฮะ ถ้าเกิดว่า skill บน skill ล่างซับกัน แล้วถ้าเขาเช็ค damage ปุ๊บเป็น draw trigger เป็น cri เป็น heal เราก็จะได้เกิดบวกหมื่นได้จั่วบวกหมื่นได้ cri บวกหมื่นได้ heal แล้ว skill บนที่บอกว่าบวก 1,000 ต่อไอ้บวก10,000ต่อการ์ดเข้า damage 2ใบก็เท่ากับว่า ตีอยู่ที่32,000โคตรน่ากลัวนะ น่ากลัวมากนะฮะ ใส่ไว้4เนาะ ตัวซับที่มาในชุดเดียวกันนะครับ เก่งทั้งอยู่ในบอร์ดและอยู่ในหลุมเนาะ เป็นตัวที่ทำให้ไอเนี่ยขึ้นมาคู่กันเมื่อไหร่ปุ๊บ ฝั่งตรงข้าม เครียดแล้ว เริ่มมีความปวดหัวในการเล่นแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอสุรกายขนาบโจมตี Intrude Sister คราวนี้ใส่4เนาะ ในคุณแม้เราใส่แค่ใบเดียว แต่ว่าในนี้จำเป็นต้องใส่4นะฮะ 12,000 มี Protect Auto Vanguard เอ้ย auto ใน drop zone ถ้าใน turn นี้มีการเจ็บ dam คู่แข่งมีการเจ็บ dam และเมื่อจบการต่อสู้ที่ Vanguard โจมตี counter blast หนึ่งโดดไอ้นี่จาก rear เอ้ยจากหลุมลง rear แล้วก็เขา soul blast หนึ่งลุก rear หนึ่งตัว ต้องบอกว่า skill ล่างเนาะ auto rear guard soul blast หนึ่งลุก rear หนึ่งตัว แล้วตัวมันบวกหมื่นในคุณแม้คุณพ่อพูดผิดนะฮะ คุณพ่อบอกว่าตัวมันและตัวที่ลุกมาบวกหมื่นใช่ไหมความจริงแค่ตัวมันนะที่บวกหมื่น ซึ่งคุณพ่อมองไม่เห็น มองไม่เห็นลูกเต่ามองไม่เห็นไอ ลูกน้ำนี่เลยนะ ต้องขอบคุณน้องๆที่มาทักคุณพ่อหลายๆท่านนะครับ ว่ามันบวกแค่ตัวมันเองคุณพ่อ คุณพ่อถึงว่าโอ้โห มีลูกน้ำ มองไม่เห็น ไม่ไหวสายตามองไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ใส่ Gunning Cario ไว้คู่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงเดียวกัน มันเป็นโครงโม่กองเหมือนกัน ถึงแม้ไอเวนอมสติงเกอร์มันจะโม่ลง dam ก็ตาม แต่ก็โดยทั่วไปแล้วก็คือโม่กองเหมือนกันไม่ต่างกันทำให้ deck คู่ต่อสู้ บางลงเช็ค trigger ไม่ได้ trigger ลง drop บ้างอะไรบ้างเนาะ ผมว่าถือว่ามันเป็น category เดียวกันนะทั้ง Gunning Cario แล้วก็เวนอมสติงเกอร์นะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วไอเนี่ยมันสามารถ ride มาทีหลังปิดเกมได้ เหลือก็ ride แรก ride ต้นๆ หรือว่าใน soul เรามีตัวที่เป็นเกรด1ตัวใหม่ ที่มันทำกลายเป็นเกรด3ใน soul ก็สามารถ ขึ้น3นะขึ้นเป็นGunning Cario ได้เลย ก็แล้วแต่ชอบ 12,000มี protect นะฮะ auto Vanguard เมื่อลงสนามบวกหมื่นบวกเอ้ยเมื่อลงสนามบวก5,000บวก drive แล้วก็คู่แข่งเอา top deck ลง drop ถ้ากลายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า มันจะบวกหมื่นบวกบวกหมื่นบวก drive แทนนะฮะ อ๋อไม่ใช่สิ บวกหมื่นแล้วบวกอีก drive หนึ่งกลายเป็นเช็ค กลายเป็นตี27,000สี่ drive อะถ้าเป็นเกรด3แล้วก็ skill ล่าง Active Vanguard once per turn นะครับ soul blast เกรด3หนึ่งใบ คู่แข่งเอา top deck ลง drop หนึ่งใบ และคู่แข่งจนจบ turn จะไม่สามารถใช้เกรดนั้นป้องกันได้จากมือ ก็ น่ากลัว เพราะว่าเรามีเกรดหนึ่งตัวใหม่ที่ทำให้มันสามารถเล่นเร็วขนาดนั้นได้เนาะ deck นี้ยังไงก็ตาม เราต้องมีไอ้เจ้ากรรไกรอยู่ในช่อง rear เพราะฉะนั้นตัวหาเกรด3จะค่อนข้างเยอะ ใส่เป็น Machining Mantis 4 ใบนะครับ เมื่อเข้าช่อง van rear blast 1เปิด top 6เกรด3หนึ่งใบขึ้นมือ กับกองสับที่เหลือ ตัวบวก6,000นะฮะ ใช้ง่ายมากๆ ตัวนี้เป็นตัวช่วยตีข้างแล้วก็เอามาโม่หลุมบวก cri เพราะว่าตอนนี้การหงาย dam กับ deck นี้ค่อนข้างจะง่าย กลายเป็นว่า soul ค่อนข้างลำบากแทน เพราะฉะนั้น ตัวนี้เอามาช่วยหงาย dam ได้เนาะเอ้ยเอามาตีจั่ว ยิงไม่ใช่ยิงสิ ตีจั่วโม่ได้เนาะก็จะเป็น Hiding Killer Leaf เนาะ9,000 shield 5,000 auto van rear มันโจมตีนะครับ blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่งอ๋อไม่ใช่ blast หนึ่ง soul หนึ่งบวกหมื่นเป็นตี19แล้วก็คู่แข่งเอา top deck ลง drop นะครับ ถ้าเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเราได้จั่วหนึ่งนะฮะ ก็เก่งเก่งอยู่ดี ที่เหลือเป็นสล็อตฟรีเนาะก็ใส่เป็นคุณพ่อใส่เป็นเจ้าหนี้แทน เมกาลาลาแลนเซอร์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถเพิ่ม soul ให้เราได้ง่าย แค่นั้นเอง มัน อย่างที่บอกว่าตอนนี้หงาย dam มันไม่ใช่ปัญหาแล้ว ปัญหามันคือ soul ขาด <laughs> Lightning ลาลาแลนเซอร์เลยเป็นตัวช่วยตีข้างที่แรงพอสมควรแล้วก็เพิ่ม soul ได้นั่นเองเนาะก็ 9,000 shield 5,000 auto rear guard เมื่อมันโจมตีตัวมันจะบวก 2,000 ต่อ unit คู่แข่งที่นอนอยู่ 1 ใบ ก็ถ้าเจอ Accel ก็หวานหมู แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ สามารถให้มัน เราสามารถเอา rear guard 1ใบในสนามเข้า soul คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ก็ถือว่าดี เจอ Accel เงี้ยโอ้เขาคิดจะ sep หรอไม่มีทางนะ โดนกดไปกด sep นะฮะ เกรด2ใส่เท่านี้ แล้วก็เกรด1นะครับ ก็จะใส่เป็นตัวใหม่เต็ม4เลยนะ คนเก่งของมันนะ ของ deck นี้ High Class Mod นะ 8,000 shield หมื่นนะครับ Continue กองการ์ดกับเนโซ ตัวมันจะเกรดบวก 2 เป็นเกรด3นั่นแหละ อีก skill หนึ่ง Active rear guard จับมันนอน นำ normal unit 1ใบกลับใต้กองหงาย1 dam แล้วก็เลือกคู่แข่ง 1 ตัวไม่สามารถ intercept ได้นะครับ skill ข้างล่างนี้สามารถใช้ได้แค่ turn ละ 1 ชื่อ เท่านั้นเองก็ต่อให้มันมีอยู่ 2 ตัวหรือ 3 ตัวหรือ 4 ตัวก็ตามมันสามารถ rest เก็บหลุม 1 ใบและหงาย 1 dam ได้ครั้งเดียว คุณไม่สามารถที่จะกดอีกตัวหนึ่งได้แหละ เพราะติดแค่ชื่อละครั้งนะฮะ เหมือนกับเนมานนั่นแหละ ใส่เปิด5 3 3ใบนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะนอกจากไอ้เจ้า เกรด2 Machining Mantis แล้วก็จะมีไอ้นี่มาช่วยอีกตัวหนึ่งเนาะทำให้หาเกรด3ขึ้นมือได้ง่ายๆนะฮะ 8,000 shield หมื่น auto van rear เมื่อลงสนามจากมือเปิด deck 5ใบเกรด3 1ใบขึ้นมือแล้วหยิบขึ้นมือทิ้งมือ1ใบโดยที่เหลือก็กองสับนะฮะ อีก skill หนึ่ง Continue van rear นะฮะ ใน turn เราถ้าคู่แข่งไม่มี unit ยืนอยู่เลยสักตัวนอนหมดทุกตัวก็บวกพลัง 5,000 แล้วก็ใส่ตัวบราวเจ็ตบราวนี่เจ็ตบราวนี่เจิร์ก3ใบ 8,000 shield หมื่นนะฮะ เอามากด skill ล่างค่อนข้างจะโอเค ในกรณีที่มือเรามีเกรด3ค่อนข้างเยอะหรืออะไรพวกนี้เนาะ ก็ skill บน auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1ตัวมันบวก 6,000 แล้วคู่แข่ง โม่ top deck 1ใบ ถ้าเป็นเกรด1หรือสูงกว่าเราได้ soul charge 1นะฮะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่ออยู่นี้ boost โจมตี vanguard เกรด3หรือสูงกว่าของคู่แข่งทิ้งมือ1ใบ คู่แข่งทิ้งมือ1ใบด้วย ซึ่งไอเนี่ย ตอนเนี้ยมันสามารถไป combo กับไอ้นี่ได้ คุณสามารถทิ้งมือเป็นไอ้นี่ ในกรณีที่มีนี่หลาย ๆ ใบบนมือเนาะคุณก็สามารถทิ้งมือเป็นไอเนี่ย แล้วก็ คู่แข่งก็ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วเสร็จแล้ว van เราตี ถ้าสมมติว่าตีฮิตมันก็สามารถชุบมาลงสนามได้ ง่ายๆหนึ่งตัวเลยแบบ combo ที่ ง่ายๆแบบ easy เลยอะ ใส่ ตะขาบ3ใบ ซึ่งอันจริงๆจะใส่เพิ่มเป็น2อ่ะต้องจะลดตะขาบลงไป2ใบก็ได้ แล้วไปใส่เปิด5 3เพิ่มก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ 7,000 shield หมื่นนะครับ Continue rear guard ถ้ามันนอนอยู่ unit แถวหลังของคู่แข่งที่อยู่ตรงข้ามกับไอเนี่ย ลุกไม่ได้ ไม่ใช่สิ ทั้งหมดสิ unit ทั้งหมดของคู่แข่งในแถวในใต้ในกับมันลุกไม่ได้เนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับเมื่อมัน boost hit หรือตี hit Vanguard คู่แข่งบังคับยัด soul ทางไง dam เนาะก็ ข้างนี้จะเป็นข้างที่บังคับฮิตนั่นเอง เพราะว่าถ้าไม่ hit เลนนี้ลุกไม่ได้ สมมติอยู่เลนนี้ แล้วนอนอยู่เลนนี้ลุกไม่ได้ อยู่เลนนี้เลนนี้ก็ลุกไม่ได้เนาะฉะนั้นมันใส่แค่2ตัวก็พอมันลน2เลนได้ไง แล้วก็ deck นี้คุณพ่อใส่เป็น Draw Trigger 3ใบนะครับ แล้วก็ใส่เป็น Cri Sentinel ไว้ใบหนึ่งเนาะ มันอยากได้แรงอ่ะเผื่อหลุดแล้วปิดได้เลยอ่ะ แล้วก็ใส่เป็น cri อีก8ใบถ้าเกิดว่าใส่เป็น cri 9นั่นเอง เพราะว่าเผื่อหลุดปิดได้ก็ปิดได้เลยอ่ะ แล้วก็ฮิว4เนาะโอเค deck นี้ก็จะคล้ายๆกับ Gunning Cario ที่อัปเกรดมาเนาะเหมือนกับ deck ทาจิที่เหมือนกับไกอาอัปเกรดเนาะ อ่ะ ขึ้น1 Perfect Light ของมันเหรอ ก็จะมีเปิด5 3กับมอส2ตัวนะครับ ที่เป็น Perfect Light เนาะ ก็อันในกรณีได้เอาเล่นมอสละกันเนาะจะได้เห็น combo เนาะอ่ะเดี๋ยวทับจั่วครับ แล้วก็ขึ้น2ขึ้น2จริงๆที่ดีที่สุดของมันคือแมนทิสเพราะว่าได้เปิดฮะไม่ได้เปิด6จั่วฟรี อาจจะลงอันนี้มาช่วยตีก็ได้ อีกหนึ่งตัวถ้าเกิดว่าหาเกรด3 2ครั้งก็ พยายามหาขึ้นมือไว้2ตัว ให้มันมีพวกนี้ไว้จะได้เล่นได้ ไม่งั้นเราเล่นยากเกินไปนะฮะ อ่ะจบ turn ครับ ขึ้น3ตอนเนี้ยที่คุณพ่อบอกว่าคุณสามารถที่จะเล่นเป็น Cunning กันถ้าแบบ เรายังไม่อยากเล่นแบบคุณฟาร์มมาสมมติกลายเป็นว่าฟาร์มได้2ตัวนี้แทนปุ๊บ รายแรกคุณพ่อก็แนะนำว่าเอา Cunning Cario ไปเลยก็ได้นะ ในกรณีที่อยากเล่นนะ Cunning Cario สามารถเล่นได้เลยตอนที่ skill ครับเมื่อลงสนาม บวก 5,000 บวก drive คู่แข่งโม่หลุม1ใบ ได้เป็นเกรด3หรือสูงกว่าบวก10,000บวก drive อีก แล้วก็กด skill กลางครับ Active once per turn soul blast เกรด3 1ใบไอ้นี่บอกว่าอยู่ใน soul เป็นเกรด3เพราะฉะนั้น soul blast ตัวมันเนี่ย1ใบ คู่แข่งโม่ top 1ใบและห้ามการ์ดก็ และเช็คคลิกได้คลิกได้ก็ไหลเป็น 4-5 dam ได้เลยนะ หรืออาจจะหลุดชนะได้เลยก็ได้ ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นท่าไม้ตายเก็บทีหลังก็ได้ ก็จะเล่นเป็น เวนอมสติงเกอร์ ละกันเนาะง่ายดีแล้วก็อย่างที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเล่น เวนอมสติงเกอร์ ให้ดีคือมีไอ้เนี่ยอยู่ข้างหนึ่งจะดีมากๆ แต่ถ้าใน soul เรามีเจ้าหนี้อยู่แล้ว ไอ้นี่ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างนะ ถ้าสมมติไอ soul เรามีไอ้นี่อยู่ปุ๊บ คุณพ่อก็แนะนำว่าเอาไอ้นี่มาลง แล้วก็อาจจะหาตัวช่วยตีมาง่ายๆหนึ่งตัว ข้างนี้อาจจะหาตัวช่วยตีมาอีกหนึ่งตัว อาจจะเป็น อะไรดีเนาะ อ่ะกันนิ่งคาริโอแล้วกัน ไม่รู้อะไร ไม่รู้หาตัวไหนแล้วอ่ะ วิธีตีของไอ้เจ้านี่ก็จะให้ค่อนข้างไม่ยากเนาะง่ายมาก ข้างนี้ตีก่อน blast หนึ่ง soul หนึ่ง boost ไปเลยก็ได้ อันนี้ลงมาอย่าลืมถอด soul แล้วก็ถ้าอันนี้ก็ได้ soul charge มาใหม่แล้วสมมติทำแล้วละกัน คู่แข่งจะได้โม top เนาะ แล้วก็ตีครับโม่หนึ่งโม่ top หนึ่งใบให้ผมด้วยบวก10,000แล้วก็ได้อาจจะได้จั่วหนึ่งมาหรือเปล่าก็ตามใจ skill ครับ ตีเกรดสามคู่แข่งครับ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ผมทิ้งเป็นไอหมอนี่ครับ คู่แข่งทิ้งมือให้ผมหนึ่งใบด้วยครับ เข้าไม่เข้าก็ตามใจเนาะกันนิ่งคาริโอตี boost คู่แข่งสมมติมีแต่ unit นอนอยู่บวก5,000เป็น25,000 Vanguard ตีครับ skill counter blast หนึ่งกิน rear หนึ่งใบ คู่แข่ง ไม่ได้ trigger แล้วก็ skill ครับ soul blast เกรดสามหนึ่งใบ soul เป็นตัวไหนก็ได้นะสองตัวนี้ แล้วแต่อาจจะ soul เป็นตัวนี้ก่อนก็ได้ อาจจะ soul เป็นคันนิ่งคาริโอก็ได้แล้วแต่จะได้วนของได้ อ่ะ คู่แข่งผมเลือกเอาสองใบนี้ของคู่แข่งจากใน dam heal ครับ แล้วก็เจ็บสอง dam ตัวมันบวกเห็น dam เข้าใหม่สอง dam บวก20,000ถ้าไอ้พวกเนี้ยตีฮิตก็จะบวกอีก10,000เป็น30,000นะ อย่าลืมนะ มันมีผลนะ กัดยากนะ แล้วก็ trigger ผมจะได้ trigger ของคู่แข่งด้วย ตีเสร็จ skill ครับ counter blast หนึ่ง call ไอหมอนี่มา เพราะว่า turn นี้มีการ์ดเข้าใหม่ใน damage zone แล้ว กด skill ได้ soul blast หนึ่งใบครับ soul blast ตัวเริ่มหรือ soul blast เกรดสองทิ้งไป ลุกหนึ่งตัวอันนี้พลังหายเพราะว่า skill มาตีอันนี้บวก10,000ครับ ก็เหมือนเดิมอันนี้ก็ตีใหม่ก็ blast หนึ่ง soul หนึ่งได้ก็ blast หนึ่ง soul หนึ่งไป ถ้าไม่ได้ก็ รับ trigger แล้วกัน แล้วก็ข้างนี้ตี22,000ห้า wave แล้วอยู่แค่เนี้ย โม่กองอยู่แค่เนี้ย แล้วก็วนขึ้น turn ต่อไปก็ไอ้ถ้าไอ้นี่ไม่ตาย คุณก็จะเป็นไอ้นี่อาจจะเสพทิ้ง แล้วก็ไปลงในตัวฟรีๆอย่างเจ้านี่แทนลาลาแดนเซอร์ แล้วก็ตูดอาจจะมีตะขาบไอ้นี่อาจจะหายไปแล้วลงเป็นตะขาบมาตรงนี้แทนก็ได้ ก็ง่ายหน่อยเนาะ ก็จะเป็น wave ตีอย่างนี้ ข้างนี้ก็ถ้ามี unit นอนอีกสักสามตัวสามตัวก็บวกไป6,000แล้ว ก็ไม่ต้อง boost ก็ได้ค่อยๆ boost ทีหลัง แล้วก็ข้างนี้ตี อาจจะไม่ boost ก็ได้เพราะว่า boost ทีหลังเพราะว่า boost เดี๋ยวหาย แล้วก็ van ตี van ตี boost ไปเลย อันนี้อาจจะบวก5,000เพราะว่าคู่แข่งไม่มี unit ยืน skill ครับ counter blast หนึ่งยัด ผล trigger ไม่เกิดขโมยผล trigger มาแล้วก็ soul blast หนึ่งใบ Heal 2 dam เจ็บ2 dam เมื่อจบการต่อสู้ blast 1ลาก soul blast 1ลุกบวก10,000แล้วท่านี้ก็ตี boost ได้แหละ อันนี้อาจจะท่านี้ตี boost ก่อนก็ได้ถ้าแบบมือมีกี่ใบครับ5 dam ครับมีกี่ใบครับมีมือใบเดียวครับอ้อทิ้งมือ1ครับทิ้งมือด้วย แล้วก็ข้างนี้ตีกาดไม่ได้ แค่นี้ เล่นอยู่แค่นี้เลย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Gunning Cario ก็ได้ถ้าแบบเฮ้ย deck เขาจะเอาแล้วอะแล้วเรามี Gunning Cario อยู่มีไอ้นี่อยู่มีไอ้นี่อยู่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Gunning Cario เล่นแทน เหมือนเดิมถ้าโมกองได้1ใบ2ใบ3ใบ4ใบได้กอง4ใบ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นท่าสำรองที่ค่อนข้างจะว้าวว้าวมากๆก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันเป็น combo แล้วนะนี่เมกาจะบอกว่าเมกาไม่มี combo ไม่ได้เลยนะมันมี combo แล้วนะ แต่ก็ ตามแต่ combo ของโพเทคเนาะ มี wave มีพลังพอสมควรแต่ กลายเป็นว่ามือไม่ได้หนามากขนาดนั้นแทนแล้วมือค่อนข้างจะ ปานกลางถึงน้อย เพราะว่ามัน all in อ่ะมันเป็น deck ที่กึ่งๆ all in เพราะว่าเกรดหนึ่งบางทีบางจังหวะมันก็ต้องทิ้งมือบ้างบางจังหวะมันก็ต้อง ใช้จากหลุมมีจั่วคืนบ้างมีการเช็คได้เพิ่มบ้างมีการอะไรพวกนี้บ้างก็ นั่นแหละนะฮะเพราะว่าไอ้นี่มันค่อนข้างจะ อยู่ที่ดวงคู่แข่งไงว่าเจ็บดอถ้าเจ็บดอแล้วก็ยิ้มไงแล้วก็ร่ำรวยไงแต่ถ้าเขาไม่ได้เจ็บดอแต่ว่าเจ็บ normal 2ใบแล้วก็ค่อนข้างจะน่าซิดๆหน่อยนะนั่นเองนะครับก็ Gunning Cario มันดีหมดนะเสียอย่างเดียวคืออะไรเสียอย่างเดียวคือ skill เมื่อลงเนาะ ถ้าแบบ skill blast 1 soul 1ก็แล้วโมกองอย่างเงี้ยเก่งเก่งเลย แต่ skill เมื่อลง เล่นยากไปหน่อยนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับกับเมกาที่เติมของใหม่มาเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราจะได้ VS 11 มาแล้วเราก็จะรอทำ11 กันซึ่ง สัปดาห์นี้ หลายๆคนที่รอพรีเมียมนะฮะ ก็ดีใจด้วยนะครับวันพฤหัส มีพรีเมียมให้ดูนะฮะ ติดตามชมได้ว่าจะเป็น deck อะไรนะครับก็วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะถ้ายังสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับเดี๋ยววิ่งไปตอบให้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ